เนี่ย ใส่น้ำจักหน่อยก็ได้พี่น้องครับอืมน้ำจักนิดนึงนี่ หาเขา ลาดเขา เนี่ย แกงขัวไก่ใส่บักเขือไง บักเขือกระนวยไงพวดพะโล่ <laughs> กูน่ะ เออ บัดที่ ไงก็ไงคักอยากได้พันธุ์มาปลูกพี่น้องครับ อยากได้พันธุ์มาปลูกอยู่ ปาด อันควรกระไดอืม ต้องเจอนี่ขออภัยนะครับ นะนี่ อุ้ยพูดนะพี่น้องครับตอน จักหน่วยเพราะว่า อืมมันก็ตอนไงแท้ไอ้ที่ควันผมบอกกูก็เนี่ยบักเขือ พันไดบู อืม แก่แล้วตัวนี้ฮือ อืม แก่แล้วตัวนี้ ไม่ แก่แล้วนี่พี่น้องครับแต่มันแกงสิเนาะพี่น้องเนาะ จะได้พันเนาะนี่ ขออภัยนะ <laughs> โยนอ้าวตกซ้ำนี่ โยนไปเลยนะครับพี่น้องให้มันออกเอาไว้ก่อนจังโยนอืม เออ เทวดาเพิ่นอยากกินน้ำพูดนะตอนใหญ่ขนาดพี่น้องครับใส่ลงไปเลยครับ อีหยังกับ ที่เป็นจังไดกันให้มันใหญ่ไปก่อนพี่น้องครับ เออ คือว่าถูกสิถูกสิแพงกับสีแดงเอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเออ ออกรถกับสีแดงไว้ก่อน มันเป็นความเชื่อพี่น้องครับเป็นความเชื่อนะครับนี่ ขอบคุณเด้อนะครับพี่น้องที่กำลังเข้ามาชมนะฮะคลิปบานๆ เออบ่มีอัน พูดนะ ใส่สองหน่วยก็เต็มเลยนี่ อืม สองหน่วยนี่ก็เต็มเหรอ อุ้ย ไงครับพี่น้องครับ อ่าหามันเกิด ถ้าเกิดดิโอ้ยได้กินนะหน่วยใหญ่ขนาดนี้พูดอ่ะพึ่งพี่น้องครับ ใหญ่มากเลย อ่า แม่พันธุ์แม่พันธุ์ <laughs> อุ้ย เขาตา เดี๋ยวครับ แกง แกงขัวไก่แกงไก่แกงเผ็ดก็ว่ากันไปแล้วแต่ต้นพี่น้องเอื้อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับอืมนี่ อืม ว่า คักบ่ พี่น้องเอ๋ย <laughs> คนอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับบ่พิถีพิถันเป็นคนกันเอง นะครับอ่า ปู่ย่าตายายเพิ่นผ้าเฮ็ดผ้าสร้างผ้า เอาพี่น้องเนาะอืม แต่ว่าผมสิมักกินออกเผ็ดออกเค็มออกหวานนะพี่น้องครับออกรสจัดอ่ะ อือ สุดยอด อ่า